นี่เด้เพิ่นก็นั่งกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยผัวกับเมียเพิ่นเนาะเสียดายครับบ่มีขาตั้งกล้องอ้าวพ่อใหญ่เฮาซื้อหมักโมมาฝากเจ้า
อ้าวอยู่ดีแท้
โดยสาธุนะเสียดายบ่มีขาตั้งกล้องเนาะเพราะว่าถ้ามีเฮาก็สิเข้าไปนั่งนำหั้นนะแต่ว่านี่เฮาบ่มีเนาะ
หมูนี่
เฮาบ่มี
ทุกลูกก็เฮหมูนี่แหละอันนี้ก็เฮือนผู้อื่นนี่นี่เฮือนเด็กเนี่ย
โดย เอ้า แม่นบ่
อืมเฮือนผู้เฒ่าไม่ง่าย
เพิ่นก็อ่าเมียเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้ชื่อจั่งใดเนาะ
เนี่ย
โดย
เมน
เม็ด
เมนเมน นั่งเมน
เมธ
เออ
โดยอายุจักปีแหละ
ที่หกปี
สิบหกปีพี่น้องเอ้ยปาดโธ่พอตู้เด้เนาะขออนุญาตเด้อถามอายุ
หกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดปีกับสิบหกปีปาดโธ่ โอ้ยเนาะสุดยอดสุดยอดชมเชยชมเชย <coughs> อยู่บ้านเดียวกันบ่พ่อใหญ่
อยู่บ้านเดียว
โอ้ยโดยอยู่บ้านเดียวกันเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่ก็ยังเป็นสาวอยู่เนาะเพิ่นก็ยังเป็นผู้สาวอยู่ว่าซั่นซะ
เจ้า
เพิ่นก็ยังเป็นผู้สาวอยู่สาวอันสาวอื้อเอิ้นชื่อยากแท้ๆเมธสาวเมธ
เมนเมน
<laughs> เอ้ยเนาะเฮ็ดไปมักไปฮักกันแนวใดไปพ้อกันอยู่ไสหรือว่าแนวใด
พ่อกันหน้าติดกัน
โอ้หน้าติดกัน ขออนุญาตเด้อเจ้าก็บ่มีผู้บ่าวเลยบ่
บ่
บ่มีบ่คิดมักบ่คิดมักสนใจผู้ใดเลย
บ่
พอตู้ได้ไปแซวแนวใดเนาะจังว่าสาวเมธเพิ่นจังลงคารมเจ้านี่นะ
บ่อยากเลยไปลิ้นไปหัวนำกันอยู่เรื่อย
โอ้ไปลิ้นไปหัว
แต่ว่า
เพิ่น
มีเงินมีคำบ้านเราบ่มี
โดย คือเอากันด้วยความฮักเนาะความจริงใจ
ด้วยความมัก
พี่น้องเอ้ยอันนี้ในเนี่ยเพิ่นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเด้อพี่น้องเด้ออายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ
เจ้า
อืมอายุเป็นเพียงตัวเลข ของจริงเลยแหละนี่อายุเป็นเพียงตัวเลข แบบว่าบ่แม่นว่าสิเอาแบบว่า เอาด้วยเงินด้วยคำบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบ่มี
เอาด้วยความฮักความมักกัน
ถามก็ตัวเล่าก็ถามโลดบ่มี
โดย ยันว่าพ่อตู้มีมีทรัพย์หลายหั้นนะ
บ่มี
บ่มีบ่
อืม
มีไหหน้าตะกร้าเงินคำกำแก้วในในเดียว
เงินคำก็บ่ได้มีทุกอย่างปากหมองไปหารับจ้างทำงานอยู่
โดยโดยโดยฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นแนวนั้นได้อันนี้ก็ดีเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีเพิ่นว่า
ที่ว่างัวควายเต็มคอกบ่มี
โดย
มีแล้วละโตเลยได้นี่จำว่าบ่มีแหละน่ะ
โดย โดย เพิ่นก็หกสิบเอ็ดปีพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อตู้นี่ก็ดี <coughs> เอากันด้วยความฮักความมักกันเพิ่นว่าอาจอาจจะแม่นเนื้อคู่เฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า
โอ้
ผู้ชายเกิดก่อนผู้หญิงเกิดนำหลังนั่นนี่นะสิประมาณนั้นเนาะเราต้องคิดแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นคู่เฮาว่าซั่นซะแนวใดก็เอาฮักแพงกันนั่นแหละเนาะ
จ้า เจ้า
อยู่นำกันไปฮักแพงกันไปว่าซั่นซะก็เชื่อหลายๆคนก็สิอิจฉาอยู่พ่อตู้เอ้ยเจ้าได้เมียน้อยเมียงามนี่อิจฉาเจ้าเลยแหละไผก็ดีนะเพิ่นยิ้มงามได้เมียเจ้าได้แบบว่ายิ้มยิ้มงามเนาะยิ้มหวานแน่ว่าซั่นซะแบบเราก็ เบิ่งเบิ่งเลาก็คือสิบ่ขี้องขี้คุยนะแบบว่าเป็นคนยิ้มแย้มแหน่หั้นนะบ่หน้าบูดหน้าตึงแนวนี้นะ <coughs> ตามมาในเฟซเนาะเห็นเขาเจ้าแชร์มามื้อน่ะโอ้ว่าพ่อพ่อใหญ่ <laughs> พ่อพ่อใหญ่นี่เอาอีกแล้วว่าซั่นไอ้ <coughs> ผัวไอ้นั่นผัวผัวเฒ่าเมียเมียเมียหนุ่มเมียน้อยนี่มีมาอีกแล้วว่าซั่นแขวงแขวงสะหวันนะเขตนี่มาอีกแล้วคู่หนึ่งว่าซั่นกำลังมาแรงช่วงนี้เขาเจ้าเขียนใส่ในในเด้ในเฟซในหยังเฮาก็เฮาก็เลยตามมาบัดนี้ตามมา
มาแต่ก่อนยันซุมนั้นมันยันมีแน่อันนี้มันบ่มีหยัง
โดยโดยบ่เอิ้นเพิ่นว่าในนี้ได้พอตุอันนั้นก็บ่มีหยังคือกัน
เจ้า
ที่ว่าที่ว่าคู่ที่ผ่านไปหั้นนะ
เจ้า
บ่มีหยังคือกัน
เจ้า
เออแต่เฮาบ่เฮาเฮาบ่บ่ได้ถ่ายเด้อว่าเฮือนซานลานแป้นเพิ่นสิไปอยู่กันในไสอันนี้เพิ่นหลังจากที่เพิ่นแต่งกันไปแล้วเพิ่นสิพากันไปเฮ็ดหยังนี่เฮาเฮายังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายังบ่ทันได้ถ่ายเนาะ
เจ้า เจ้า
ว่าเพิ่นสิใช้ชีวิตกันอยู่แบบใดมีเฮือนมีซานบ่เป็นของเจ้าของแบบว่าสิเอาเมียออกไปอยู่นำหั้นนะหรือจะมาอยู่นำเมียบ่
มาอยู่นำเมีย
โดยโดยเพิ่นมาอยู่นำเมียพี่น้องเอ้ยไอ้เพิ่นนี่เป็นลูกหลานบ่หรือว่าลูกกกเนาะ
ลา
ลูกสาวหล่าอีก
ลูกชาวลา
ปาดโธ่ลูกสาวหล่ามูลคอนพ่อตู้เอ้ย <laughs> ลูกสาวหล่ามูลคอนแล้วนี่นะเนาะโชคดีขนาดเลยเจ้านี่โชคดีโชคดีไอ้ลูกสาวหล่าพี่น้องเอ้ยอืมสิบหกปีเนาะ <coughs> สิแหละคนเฮาพี่น้องเอ้ยมันแข่งบุญแข่งวาสนากันมันแข่งบ่ได้ดอกเนาะแข่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นนี่หรอก
มันแข่งกันบ่ได้ดอกอันนี้นะเนาะ
เอามือแต่งงานนี่ก็หมู่มาหลายเลยเนาะ
อืม โดย
เขาจึงแต่งหัวปึดๆบ่มีความบอกมันร้อนกันที่เล็ก
โดยบ่มีคำเว้าเลย
บ่มีความเมาเลย
เพิ่นบ่เว้าดอกมีแต่สิยกโป้ให้พ่อใหญ่เอ้ยเพิ่นสิยกโป้ให้เนาะมีแต่สิยกโป้ให้อ่า <coughs> โทษเด้อพ่อใหญ่ไอ้มีลูกมีเมียมาก่อนแล้วบ่
มีเมียตาย
เมียตาย
ลูกก็สี่คน
สี่คนแต่ว่าใหญ่เบิดแล้วเนาะมีครอบมีครัวแล้ว
เอาลูกเอาผัวหมดแหละมีครอบครัวหมดแหละ
โดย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 คือขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขออนุญาตพ่อตู้นำเด้อเจ้าหน้าที่ว่าเฮาถามสิริจักลองเฮาก็สิสัมภาษณ์ได้เบิดนั่นแหละ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
แบบว่าลูกเต้าก็ยินยินดีนำเนาะพ่อตู้เนาะอันนี้เนาะแบบพ่อตู้เอาเอาเอาเมียใหม่นี่นะ
เจ้า เจ้าเขาก็อยู่แต่เขาบุญ
โดยโดยโดยเขาก็สิยินดีนำพ่อตู้หั่นแหละมันก็
แต่งกับลูกได้แต่งให้เลยพ่อมีหยัง
โดยมันเป็นความสุขของค่าค่าสินสอดเท่าไรพ่อตู้ขออนุญาตถาม
เจ็ดล้านหก
เท่าไรนะ
เจ็ดล้านหก
เจ็ดล้านหกมีคำนำบ่
คำบาทหนึ่ง
โดยโดยเจ็ดล้านหกพี่น้องเอ้ยคำบาทหนึ่งเพิ่นแต่งเมียเพิ่นนี่อืมสุดยอดนี่ดิอันนี้เปื่อยๆอยู่แล้วก็ดิ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เมืองอาจสะพังทองนี่แหละอันนี้ก็ดีบ้านบ้านบ้านนาแสนซะบ่เนาะ
นายแสนแก้ว
นาแสนแก้วพี่น้องเอ้ยก็เว้าบ่จบเพราะว่างมมาคือกันเฮาก็ดีบ่เคยมาจักเทื่อ <coughs> ก็ตามที่สัมภาษณ์เพิ่นในคลิปนั่นแหละเนาะแบบบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ้านเดียวกันเนาะก็สิเห็นกันมามาแต่เด็กแต่น้อยพุ่นแหละเห็นได้แหละมันก็สิเกิดมาคู่กันนั่นแหละเนาะเป็นสายหน่อสายแน่นเฮาว่าซั่นซะเพิ่นก็มีลูกมีเมียแต่ว่าเมียเพิ่นน่ะเสียแล้วพ่อตู้นี่ก็ดีเนาะเมียเสียแล้วเพิ่นก็ <coughs> เห็นได้ได้สักคนมายังห่าวอยู่เนาะพ่อตู้คนมันยังแข็งแรงปึงปังอยู่เนาะยังห่าวอยู่เนาะ
เจ้า
โดยคนมันยังห่าวอยู่แบบว่ามันก็เห็นผู้สาวสมน้อยมันก็คิดมักคิดหยังไปแล้วก็แบบโอ้ลมแซวไปแล้วก็เพิ่นก็สิมักทางนี้ก็ดีเนาะมันก็มีเรื่องอันนี้เราก็เชื่อเฮาเชื่อแบบว่าเป็นสายแน่นแน่นะเนี่ยก็เชื่อได้เป็นวาสนามีวาสนาต่อกันว่าซั่นซะเนาะคือกันกับเฮานี่แหละมีวาสนาได้มาเห็นนี่ก็ขอให้ฮักให้แพงกันเด้อพ่อตู้เอ้ยเนาะกับมันน้องไอ้น้องเมธบ่
อ้าว เม็ดเม็ด
เมธเนาะน้องเมธเพราะว่าเป็นอ้ายเนาะเป็นอ้ายเพราะว่าข้อยก็สามสิบสี่แล้วข้อยน่ะพอตู้เฮาก็สามสิบสี่ปีแล้วบ่แม่นรุ่นลูกเจ้าผู้บ่
เออมันก็กินรุ่นลูกแล้ว
โดยเฮาสามสิบสี่เลยนะ <laughs> อยากอยากดี
ลูกเจ้าลาก็ไปเจ้าไป
โดยโดยโดย <coughs> ยังสิเอาลูกอีกบ่พ่อตู้ขออนุญาตถามเด้อยังสิมีทายาทอยู่บ่ครับมัน
เดี๋ยว ทีนี้แหละ
น้องเมธ มีว่าซั่นเออโดยโดยเพิ่นยังมีเด้อพี่น้องเอ้ยคนยังมีไฟอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเฒ่าก็เฒ่าแต่แขวเพิ่นน่ะแอวยังดีเด้อ
เฮ้ นี่ก็สี่เดือนแล้วนี่
ฮะ
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้วนั่นเด้พี่น้องเอ้ยแฮงไวสี่เดือนแล้วว่าซั่นสุดยอดสุดยอดก็เบิ่งอยู่เฮาเบิ่งแบบว่าเฮาเบิ่งลาวก็แบบว่าคือสิอ้วนๆแหน่จักหน่อยหั้นนะอ๋อสี่เดือนแล้วแสดงว่าอยู่นำกันมาแต่เฮิงบ่พ่อตุ
แต่เดือนแปด
โดยแต่ว่าหากก็ได้เลิกงานยามดีแล้วก็แต่งกันเนาะแบบให้
อืม
ให้เป็นพิธีเนาะให้มันแล้วมันทั่วเนาะพ่อตุเนาะตามฮีตตามคองบ้านเฮาเนาะหามื้อหาวัน
จ้า แต่งมือ เจ็ดคำ
<coughs> โดยโดยเพิ่นแสดงว่าเพิ่นอยู่นำกันมาแต่เดือนแปดเนาะ
เจ้า
แต่เดือนแปดก็สิบ่แล้วแต่ลงนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยดำไร่ดำนาพุ่นแหละเออแล้วก็เฮ็ดตามฮีตตามคองมันแล้วมันทั่วหั้นนะ
ลงหน้า เจ้า
อืมเฮามาหาเพิ่นก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะได้แต่หมากโมหั้นแหละมาฝากมาต้อนเพิ่นเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาแสดงความยินดีนำเพิ่นถ้าแม่นว่าอยู่ใกล้ก็ว่าแฮ่งสิมาแสดงความยินดีนำแล้วกันฮู้มื้อน่ะไดมื้อผูกคอต่อแขนเจ้าน่ะ
เจ้า เจ้า
ไอ้บัด หากก็เห็นข่าวมื้อวานนี่ได้พ่อตู้เอ้ยเขาแชร์ไปในโทรศัพท์น่ะ
เออ ตอนแต่งเราแล้วนะ
โดยโดยตอนแต่งผูกคอต่อแขนหากก็เห็นว่าว่าวันที่ห้าว่าซั่นวันที่ห้าเดือนสามเนาะอ่าอยู่บ้านนั้น นาแสนแก้ว เมืองอันอันน่ะ
เมืองอาจจะทอง
อาสะพังทองใกล้ๆกับบ้านสาวพรว่าซั่นเอ้า ฮะว่าเอ้าเบิ่งลองไปเบิ่งว่าลองเสียงมาเบิ่ง <laughs> ว่าสมใจอีหลีเนาะ อ่าแสดงว่าสาวเมธนี่ บ่ได้เรียนบ่เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เรียน
เรียนเรียนจบแล้วบ่จบมใด
ห้อง ป. ห้า
อ๋อจบห้องปห้าแล้วก็ย่าเนาะ อันอยู่บ้านนี่บ่โรงเรียนฮอดห้องปห้าบ่
เออเนี่ยเขียน
โดยโดย อืม ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอาชีพเพิ่นก็สิเฮ็ดนาเฮ็ดนาแหล้วเนาะพ่อตู้เนาะ
เนี่ยเป็นนายหน้า
เอากันไปแถวนี้ บ่คือทางเฮาเด้คันทางเฮาเขาเจ้าสิปลูกอ้อยปลูกมันทางนี้ปลูกคือกันบ่
บ่มี
บ่มี
น้อยคน
เพราะว่ามันนั่น
ดินบ่สมบูรณ์
<coughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยปลูกอ้อยปลูกมันบ่ได้เนาะ
อืม
ดินบ่สมบูรณ์บ่งามว่าซั่นซะ
ปลูกเขาก็เช่านำก็มีมันบ่เป็นนี่
โดยมันมันลุบเนาะพ่อตู้เนาะ
ลุบ
มันบ่ได้แบบเฮาลงทุนไปก็มีแต่ศูนย์เปล่าหั้นนะ
เออ
มันลุบบ่คือทางเฮาบัดดินเขาเจ้างามบัดนี้กับมันใกล้โรงงานนี่หั้นนะเฮาผู้ใดเฮาอยู่ทางอัน
แต่เฮ็ดนานี่ก็ยังลุบนี่ลุบแล้วลุบน้ำผุยเข่งนี่จังได
มันมันมันดินบ่งามบ่พ่อตู้
ดินบ่งาม
หากฟ้าฝนก็ส่งอยู่บ่
ชง
แต่ แต่มันมีห้วยเนาะว่าแบบว่าคันเฮ็ดนาแซงนาหยังก็สิจุดมาได้บ่บ่ได้บ่
บ่ได้เลยนะ
มันเป็นดินทรายบ่พ่อตู้หรือว่า
ใช่นี่แหละวันนี้
โดย
ใช่
มันต้องทุ่มกับปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยหลายๆจังสิได้เนาะ
เออปุ๋ยหลาย
บัด ปุ๋ยหลายมันก็ไผสิเป็นลงทุนกับมันก็ดอกไผสิมีเงินแท้เนาะ
มันบ่บ่มีซะ
มันใส่ทุนหลายบัดผลออกมาบัดบ่คุ้มค่า
บ่คุ้มค่า
โดยสิประมาณนั้นครับว่าแต่มักสาลีเพิ่นก็ปลูกเนาะอันน่ะเนาะ
อืมปลูก
ปลูกมักสาลี
ปลูกเจอกะลีก็มีแต่เท่งปุ๋ยแหละ
โดย
ดินตอนนั้น
โดยโดยโดย โอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> บ้านปลายเพิ่นก็สิเฮ็ดไร่ไถนาคือเก่าหั้นแหละกับเมียเพิ่นก็ดีเนาะ
อืม
เพิ่นมาอยู่นำเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอยู่เฮือนเมียเพิ่นคล้ายๆแบบบ้านเฮาก็มาสู่เนาะมาสู่เมีย
อยู่เมียนะ
โดยภาษาบ้านเฮาก็มาสู่เมียคือมาอยู่เฮือนเมียแต่นอกจากว่า เพิ่นสิออกครอบออกครัวเพิ่นเองก็เป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้าน่ะเนาะ มันยังอ่านบ่เห็นอ่ะนะ
ยังยังบ่เห็นดอกนะ
อ่านบ่เห็นดอก ขออนุญาตเนาะไอ้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อตู้ก็ยังเบิดล่ะวะแบบว่าแม่ของเมียนี่นะพ่อแม่ของเมีย
ยังนี่
โดยโดยยังอยู่นำกันเนาะ
นำกัน
โดยยังก็ยังอยู่นำกัน
แม่เราก็เป็นน้องน้อง
เป็นน้องของพ่อตู้อีก
เออ
โดยโดย เป็นแบบลูกเวยลูกน้องนี่บ่
บ่
เป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
โดยโดยเป็นรุ่นน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าเพิ่นน่ะเป็นรุ่นน้องเพิ่น
เฒ่าบ่เฒ่าเป็นรุ่นนาย
โดยโดย ฮักเอิ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่บ่พ่อตู้
เกินบ่เฒ่าเกินบ่เฒ่าเยอะนี่ พวกเอาลูกเพิ่นเกินบ่เฒ่าแล้ว
โดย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 เอาเว้าแซวไปซื่อๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนาะเว้าพอได้หัวกับเพิ่นนั่นแหละ <laughs> อย่าบางบางทีบ่แบบว่าบางบางบ้านบางบ่อนเขาเจ้าก็บ่ถือกันได้พ่อตู้แบบว่า คือกันกับแบบว่า คือสมมุติเฮานี่เป็นเสี่ยวกันนี่นะแล้วเฮาไปเอาเมียเฮือนเดียวกันน่ะนะสิเอิ้นลุงเอิ้นนั่นป้านะแบบบางทีอยู่กับบัดบ่เอิ้นได้บัดนี้แบบว่าสนิทกันน่ะนะเนาะแบบ
นี่เอิ้นหมดแล้วเพิ่นก็เอิ้นเฮาก็เอิ้นเคย
โดยแบบบ่กล้าเอิ้นเนี่ยนะมันแข็งปากแน่ประมาณนั้น โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้าเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งนำเด้อเนาะคันว่าอยากแนวใดก็อยากให้เอามาถ่ายอีกก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้ออยากให้มาถ่ายมาสัมภาษณ์บัดนี้ก็คอมเมนต์มาได้นั่นแหละหรือว่า <coughs> แนวใดอยากมีน้ำจิตน้ำใจใดๆก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอยากมาอ่าแสดงความยินดีเพิ่นก็คอมเมนต์มาแหละหรือว่าอยากอยากเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นก็เทื่อหน้าเทื่อในพู้นแหละสิพาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเป็นจั่งใดบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นอันนี้ก็เป็นเรือนญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะเป็นเรือนลูกหลานบ่พ่อตู้นี่นะ
เอิ้นพ่อเฒ่า
อ๋อเรือนพ่อเฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พ่อเฒ่าผู้น้องน้องแม่เฒ่าเด้
โอ้เป็นเรือนพ่อเฒ่าน้องของแม่เฒ่าน้องของเมียเพิ่นเนาะ
เอิ้นเป็นโตแม่เฒ่านี่นี่บ่อน
โดยโดยอันนั้นสิเป็นเรือน
ลูกเขาไปไต่บ่กันนี่
โดยโดยโดยอันนั้นที่ทางที่ทางน้ำอยู่หั้นเนาะ
อืม
โอเคเด้อพ่อตู้เอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทั้งพ่อตู้แล้วก็น้องเมธนั่นแหละเนาะก็ขอให้ฮักแพงกันเนาะอยู่ไปกันอยู่นำกันไปจนแก่จนเฒ่าพู้นแหละเนาะถือไม้เฒ่ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้มีความสุขเด้อในชีวิตคู่เนาะก็ขอให้ฮักให้แพงกันนั่นแหละอ่าให้อยู่ดีมีแฮงทั้งผัวและเมียว่าซั่นซะผัวแก้วเมียทิพย์อันนี้ก็หลายคู่หลายคนก็หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวน้อยสาวใหญ่ผู้ที่ว่ายังหาลูกบ่ได้หาผัวบ่ได้ก็สิอิจฉาเพิ่นหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับผู้แซ่ผู้สาวก็ผู้เฒ่าอะไรก็สิขึ้นคานนำอะไรก็มีลางคนเพิ่นว่ายังบ่มีคู่อยู่ผู้หนุ่มผู้น้อยก็ผู้บ่าวผู้แพ้วก็อิจฉาเพิ่นอยู่อันนี้ก็ดีเนาะเพิ่นได้เมียน้อยเด้พี่น้องเอ้ยก็เป็นเป็นบุญเป็นวาสนาของเพิ่นเนาะที่ว่าเขาเจ้าเกิดมาคู่กันพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อตู้เอ้ยแล้วก็น้องเมธเนาะไปแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย
อ้าว